โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยละกันนะครับนะ ก็วันนี้ก็อยู่ผมNEWWYนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปรีวิวตัวละครใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าไรเดนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับนะ ก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ ลองไปบ้างแล้วล่ะนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับไรเดนนะ skill มันก็คือปล่อยแมงมุมนะครับ จากกลทำลายได้นะครับ ไปในทิศทางเป้าหมายคงอยู่เป็นเวลา 30 วินะครับ แต่ปุ่ม skill ทำใน10 วิก็ไม่ต้องอ่านหรอกนะครับ อ่านไปไม่เข้าใจต้องไปลองเล่นนะถึงจะเข้าใจ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันใน rank นะว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ โอเค ก็ก่อนที่เราเป็นคลิปกันนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง subscribe นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปลุยกันเลย มาตอนนี้ก็อยู่ในเกมแล้วนะครับนะ กว่าจะหาห้องเจอ คือผมเล่นตอนเช้าไงนะครับ เล่นแบบเพิ่งตื่นเลยเนี่ย เสียงผมก็แบบคนเพิ่งตื่นเลย เพิ่งมาเล่นตอนเช้านะ แล้วแบบคนมาเล่นน้อยก็หาห้องแบบ 3-4 นาทีนู่นนะอุ้ยเพื่อน Booyah 17 เฮ้ย Booyah เพื่อนหายแน่ <laughs> ผมทำ Booyah เพื่อนหายแน่ อุ้ยมีคนมาเอา skill ปลดปล่อยไป เรียบร้อยโดนล็อกเรียบร้อย skill มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะ มันจะล็อกขาไว้สักแป๊บนึงอะนะครับ มันก็จะเดินไม่ได้นะ แล้วเราก็ไปยิงมัน แค่นั้นแหละ skill มัน คร่าวๆก็ประมาณนั้นเลย ปล่อยแมงมุมไปอยู่ในวง แล้วก็คนที่อยู่ใกล้วงก็จะโดนแมงมุมล็อกขานะครับ ปืนปลอมมันเนี่ย โอ้ยโดนเล่นแล้ว เรียบร้อยดาว ของหัวให้สวยเพื่อน อ้าอ้าอ้าอุ้ยโดน เฮ้ยเพื่อน แปลกๆนะเพื่อน แปลกๆนะเพื่อน เรียบร้อย โอ้ย แพทนี้มีใครเป็นเหมือนผมไหม คือกด scope ไม่ค่อยติดเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ กด scope ไม่ติดเลย ต้องกดแบบเน้นๆนะถึงจะติดอะ ต้องแบบเค้นกดจริงๆอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ มีใครเป็นบ้างไหม อยากแก้มากเลยตอนเนี้ย หัวรุดนะมีใครตรงไหนบ้างวะ กด scope ไม่ติดเลย สวยเพื่อน มันต้องเค้นกดจริงๆอะ scope อุ้ย เดี๋ยวปล่อยแมงมุมไปก่อน สวยเพื่อน ดาว อุ้ย เอ้า มันชุบกันเหรอ เอ้า นึกว่ามีตัวเดียว โอ้โห ยิงดาวไปละ นึกว่ามันมีตัวเดียวนะ อันนี้ผมไม่รู้อะ <laughs> เกือบตาย คิวก็ไม่ได้ด้วยมันนะ <laughs> คิวก็ไม่ได้ด้วย โอ้ซายิงหัวแดงๆเลยเมื่อกี้เนี้ย ตัวเนี้ยมันค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับนะ ถ้าใครอยากเล่นเก่งๆเนี่ยต้องฝึกนะครับนะ มันเล่นยาก ตัวเนี้ยต้องฝึกนะ แต่ถ้าวงนัวๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเล่นง่ายก็ได้แบบปล่อยมั่วๆเลยอะ <laughs> แบบ skill ลนๆอะไรเงี้ยนะ ตอนที่เราลนๆอะไรเงี้ยนะครับ เราก็กดมั่วๆไป <laughs> น่าจะเล่นแบบง่ายอยู่นะ ไม่ดาวสิ เดี๋ยวเจอ skill ไปลูกพ่อ เฮ้ยมันไม่โดนล็อกอะ skill ไม่ถึงเหรอ โอ้ยโคโน่ เดี๋ยวแพทนี้ต้องลองเล่นโคโน่ละนะ เพื่อนชุบได้นะเพื่อนเฮ้ยไปช่วยเพื่อนกัน อย่าพลาดนะเพื่อน โอ้ยมันชุบกันหมดแล้ว <coughs> เห็นไหมเนี่ยมันจะโดน skill แบบเนี้ยนะครับนะล็อกแป๊บนึงอะ เรียบร้อย ไรเดนมันก็ไม่เห็นมีประโยชน์เลยวะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะมีประโยชน์ แต่ตอนนี้เปลี่ยนความคิดละ ไม่มีประโยชน์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย มันควรจะมีประโยชน์ได้มากกว่านี้นะ แต่เข้าใจแหละเพราะว่าเขาไม่อยากทำให้มันโกงอ่ะ เพราะว่าถ้าทำมามันโกงอ่ะ patch หน้าก็ต้อง nerf อ่ะนะ เขาก็เลยทำให้มันกากๆหน่อย น่าจะประมาณนั้น น่าจะนะ มันควรโกงมากกว่านี้ เพราะว่าทาซิยาตอนนี้คนมันเล่นเยอะนะ ก็ nerf ไป คนก็ยังเล่น มันโกงจริงแหละทาซิยะนะครับนะ ถ้าจะ nerf เป็นจริงก็ nerf ให้เหลือครั้งเดียวพอ <laughs> อันนั้นน่าเรียก nerf ไปล็อกขา ฮะ ทำไมมันไม่ล็อกอีกแล้วอ่ะ มันล็อกยากล็อกเย็นจริงๆ ดาว โอ้ยนิดเดียวเพื่อน โอ้มันอยู่ตรงนี้หมดเลยเอ้า มันอยู่ตรงผมหมดเลยเนี่ย <laughs> เพื่อนหนีกันไปหมดละ โอ้ยจะชนะไงเนี่ยเพื่อน แล้วก็ตายเลยดีกว่านะ แปะ มาว่ะโอ้เรียบร้อย มา สวย โดดยิงที่เพื่อนเอาเพื่อนมาชุบกันแล้วเพื่อนเรียบร้อย เบอร์2เพื่อน เพื่อน ทำอะไรเพื่อน ตายเรียบร้อย สุดยอดจริงทีมเรา
11 บูย่า โหด
เอ้ย มีคนด่าเพื่อนผม11บูย่าไอ้17บูย่า ไปด่าเขา damage น้อยกว่าเขานะ <laughs> ไปด่าเขาแต่ damage น้อยกว่าเขานะ คือตอนนี้ผม damage เยอะสุดไงแล้วแบบลองมาคือ17บูย่านะ แล้วที่เหลือมันคือไอ้2ตัวนั้นที่มันพูดอะ มัน damage น้อยกว่า17บูย่าแต่มันไปด่าเขาอีก <laughs> คือผมเห็นไอ้ตัว17บูย่านะมันยิงดาวต้องหลายครั้งแต่มันยิงไม่ตายไงมันชุบกัน แต่ไปด่าเขาอีกโอ้พวกเด็กน้อย ไม่ไปโรงเรียนกันหรือไงวันเนี้ย ฮะ แรงยังวะโอ้โห อันนี้เอาหมดเลย เรียบร้อยจบ <laughs> เฮ้ย
ไก่ไอ้ควาย
ไม่ด่าเขาอีก โอ้ยจบนะแพ้ตามนั้น ครับ แพ้ <laughs> โอ้ยไม่เล่นละตัวเนี้ยนะขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้งตัวเนี้ย เปลี่ยนด่วนเปลี่ยนด่วนเปลี่ยนด่วนใช้รัสยะดีกว่าเยอะไป ลูกรักของเรา <laughs> เล่นรัสยะดีกว่านะก็คลิปนี้ประมาณนี้นะก็โดยรวม skill นี้มันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะสำหรับผมอะ มันควรจะโกงได้มากกว่านี้นะครับนะแต่ ก็เข้าใจแหละเขาไม่อยากทำให้มันโกงเกินไปนะครับ ประมาณนั้นโดยรวมก็ถือว่า แล้วแต่คนใช้ดีกว่านะประมาณสรุปประมาณแล้วแต่คนใช้ดีกว่าผมก็บอกไม่ได้หรอกว่าแบบ เฮ้ยมันโกงมันกากอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะบางคนจะเล่นเข้ามืออะไรเงี้ยนะบางคนจะเล่นเก่งแต่ผมเล่นกากอะไรประมาณนั้นนะ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับนะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับลาทุกคนนะครับบ๊ายบาย